เอาจริงแล้วอเมริกาล่าสุดเขาปรับท่าทีแล้วนะคือทรัมป์ไม่ได้อยากที่จะลงรายละเอียดในการเจรจาในแบบที่ทีละประเทศจนครบ150ประเทศอะไรเงี้ยเขาต้องการที่จะเก็บทีเดียวทั้งหมดเลยโดยที่เก็บประมาณ 10% ไปเรื่อยๆยาวโดยที่เขาไม่ได้อยากเจรจาแล้วคือล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีเขาสั่งทีมปรับท่าทีแล้วว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเจรจาลงรายละเอียดทีละประเทศคือพูดง่ายๆคือเขาแค่ต้องการหาเรื่องแล้วก็ต้องการมีการเก็บภาษีศุลกากรเป็นสัดส่วนซึ่งสูงกว่าเดิมในแบบที่ผลกระทบต่อตลาดหุ้นผลกระทบต่อตลาดบอนด์ไม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วเขาต้องการที่จะกลั่นแกล้งบริษัทเอกชนภายในประเทศให้มีรายรับน้อยลงแล้วก็รับสภาพไปแล้วก็ไม่บ่นคือพูดง่ายๆคือณเวลานี้ท่าทีใหม่ของทรัมป์คือไม่ได้อยากลงรายละเอียดในการเจรจาทีละประเทศละไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเวียดนามไทยก็คือพอเขาคุยกับอังกฤษพอเขาคุยกับแค่นั้นเขาบอกพอละขี้เกียจ ล่าสุดคือเขาจะเก็บอย่างเงี้ย 10% ไปเรื่อยๆก็โดนแค่นี้อาจจะไม่ได้กลับไปโดน 37% เลยด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นการปรับขึ้นจาก 10% ขึ้นมาเป็น 15% แล้วก็ปล่อยยาวทรัมป์เขาขี้เกียจมาให้มีการลงรายละเอียดในการเจรจาทีละประเทศละเขาถือว่ามันปวดแล้วก็เดี๋ยวจะสนใจเรื่องอื่นแทน สรุปตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่ได้มาจากสภาพัฒน์เมื่อวานนี้เขาปรับ GDP ปีนี้เหลือให้มีการขยายตัวได้ 1.8% จากเดิมคาดการณ์ว่าจะโตได้ถึง 2.8% ก็ปรับลดลงมานะครับแม้ว่าไตรมาสที่ 1 ของปีนี้เศรษฐกิจขยายตัวได้มากกว่า 3.1% ซึ่งอันนี้เป็นการรับความเสี่ยงความผันผวนเศรษฐกิจครึ่งปีหลังจากนโยบายภาษีทรัมป์ด้วยในส่วนหนึ่งถ้าไปดูที่เลขาธิการสภาพัฒน์เขาระบุนะครับการขยายตัวในไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้ว GDP โตได้ถึง 3.3% แล้วก็โตในระดับ 3.1% ในไตรมาสที่ 1 ของปีนี้เพราะฉะนั้นมันก็โตได้เกินกว่า 3% มาเป็นเวลานานนะฮะก็คือมีความเสถียรในอัตราการเจริญเติบโตระดับนี้แต่ว่ามันแค่ไม่ได้กลับไปฟื้นตัวอยู่ระดับสูงแบบ 5% 6% เหมือนกับเมื่อก่อนที่อาจจะสามารถมีโอกาสเห็นในยุคก่อนโควิดล็อกดาวน์คราวนี้ปัจจัยหลักมาจากการผลิตภาคนอกการเกษตรที่ชะลอลงขณะที่การผลิตภาคเกษตรนั้นเร่งขึ้นด้านการใช้จ่ายพบว่าการใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภคขั้นสุดท้ายของเอกชนการใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคขั้นสุดท้ายของรัฐบาลและการนำเข้าสินค้าและการนำเข้าการให้บริการและการสะสมทุนถาวรเบื้องต้นนั้นชะลอลงขณะที่การส่งออกสินค้าและการส่งออกการบริการขยายตัวเร่งขึ้น แนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปี 68 คาดว่าจะขยายตัว 1.3 ถึง 2.3% นะฮะ ค่ากลางการประมาณการสำหรับปีนี้จะอยู่ที่ 1.8% แทนที่ก่อนหน้านี้เคยคาดการณ์ไว้ว่าจะอยู่ที่ 2.8% ปัจจัยสนับสนุนการเพิ่มขึ้นของรายจ่ายลงทุนภาครัฐสอดคล้องกับการเพิ่มขึ้นของกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 68 ด้วย รวมทั้งการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของการบริโภคภาคเอกชนท่ามกลางอัตราการว่างงานและอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ระดับต่ำเนี่ยและการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการท่องเที่ยวและการบริการที่เกี่ยวเนื่องอย่างไรก็ดีการขยายตัวของเศรษฐกิจไทย ทั้งปียังมีข้อจำกัดอยู่จากภาระหนี้สินครัวเรือนและภาคธุรกิจ ซึ่งภาระหนี้สินครัวเรือนและภาคธุรกิจ ภาวะหนี้สินในส่วนนี้เนี่ยมีผลเป็นข้อจำกัดทางเศรษฐกิจอยู่ ก็มีผลทำให้กำลังซื้อคนไทยฝืดเคืองนะฮะพูดง่ายๆตามแนวโน้มการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจและปริมาณการค้าโลกและผลกระทบจากการดำเนินมาตรการทางการค้าของสหรัฐรวมทั้งความเสี่ยงจากความผันผวนในภาคเกษตร ทั้งหมดนี้นะเป็นปัจจัยที่ทำให้มีการคาดการณ์ว่าการอุปโภคบริโภคจะขยายตัวได้ 2.4% และการลงทุนภาคเอกชนจะหดตัวถึง 0.7% ขณะที่มูลค่าการส่งออกในรูปเงินสกุลดอลลาร์จะขยายตัวได้เพียงแค่ 1.8% ก็ตัวเลขที่คาดการณ์สำหรับปีนี้ไม่ค่อยดีนะฮะไม่ค่อยสูงเป็นการที่มีการเติบโตเล็กน้อยเท่านั้นเลขาธิการสภาพัฒน์เขาบอกว่าควรเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณโดยมุ่งเน้นการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนปี 68 และงบประมาณกันไว้เบิดเหลื่อมปีไม่ต่ำกว่า 70% และ 90% ตามลำดับโดยเฉพาะโครงการโครงสร้างพื้นฐานอันนี้ก็ต้องเร่งการเบิกจ่าย ต้องรับมือกับมาตรการกีดกันทางการค้าทั้งการดำเนินการเจรจาการค้าและการลงทุน กับสหรัฐลดการเกินดุลการค้าส่งเสริมการส่งออกสินค้าที่มีศักยภาพขยายตลาดใหม่เร่งเจรจา FTA ผมเสริมนิดหนึ่งเอาจริงแล้วอเมริกาล่าสุดเขา ปรับท่าทีแล้วนะคือทรัมป์ไม่ได้อยากที่จะลงรายละเอียดในการเจรจาในแบบที่ทีละประเทศจนครบ150ประเทศอะไรเงี้ยเขาต้องการที่จะเก็บทีเดียวทั้งหมดเลยโดยที่เก็บประมาณ 10% ไปเรื่อยๆยาวโดยที่เขาไม่ได้อยากเจรจาแล้วคือล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีเขาสั่งทีมปรับท่าทีแล้วว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเจรจาลงรายละเอียดทีละประเทศคือพูดง่ายๆคือเขาแค่ต้องการหาเรื่องแล้วก็ต้องการมีการเก็บภาษีศุลกากรเป็นสัดส่วนซึ่งสูงกว่าเดิมในแบบที่ผลกระทบต่อตลาดหุ้นผลกระทบต่อตลาดบอนด์ไม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วเขาต้องการที่จะกลั่นแกล้งบริษัทเอกชนภายในประเทศให้มีรายรับน้อยลงแล้วก็รับสภาพไปแล้วก็ไม่บ่นคือพูดง่ายๆคือณเวลานี้ท่าทีใหม่ของทรัมป์คือไม่ได้อยากลงรายละเอียดในการเจรจาทีละประเทศละไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเวียดนามไทยก็คือพอเขาคุยกับอังกฤษพอเขาคุยกับแค่นั้นเขาบอกพอละขี้เกียจ นั่นล่าสุดคือเขาขี้เกียจเจรจา ล่าสุดคือเขาจะเก็บอย่างเงี้ย 10% ไปเรื่อยๆ แล้วก็โดนแค่นี้อาจจะไม่ได้กลับไปโดน 37% เลยด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นการปรับขึ้นจาก 10% ขึ้นมาเป็น 15% แล้วก็ปล่อยยาว คือสรุปง่ายๆภาษาชาวบ้านคือตอนนี้ทรัมป์เขาขี้เกียจมาให้มีการลงรายละเอียดในการเจรจาทีละประเทศละ เขาถือว่ามันป่วนละแล้วก็เดี๋ยวจะสนใจเรื่องอื่นแทน ตอนแรกอะผมเชื่อว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการเจรจาข้อตกลงการค้าเสรีไปเลยอะไรซึ่งเป็นความขัดแย้งทางการค้าและนโยบายเกี่ยวกับภาษีและนโยบายเกี่ยวกับมาตรการกีดกั้นซึ่งไม่ใช่ภาษีที่ยังหลงเหลืออยู่ระหว่างไทยและสหรัฐเนี่ยก็เจรจากันให้มันสิ้นซากให้มันจบจะได้มี FTA ไปเลยสรุปก็คือว่าเขาไม่ได้อยากให้ความสำคัญกับการเจรจาทีละประเทศละเพราะว่าเขาคุยกับอังกฤษไปรอบหนึ่งก็ปวดหัวแล้วตอนแรกก็ทุกคนก็คิดว่าเดี๋ยวทรัมป์อยากจะประกาศทีละประเทศว่าโอ้มีดีลกับเวียดนามมีดีลกับไทยแลนด์ เขาอยากไปทำงานด้านอื่นแล้วนะฮะเข้าใจว่าเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นไอ้คนซึ่งเตรียมการเจรจาก็ปวดหัวหน่อยว่าจะต้องเตรียมอย่างไรเผลอๆถึงเวลาเขาไม่อยากเจรจาก็คือสั่งมาเลยแบบ 15%จบทุกอย่าง สภาพัฒน์บอกว่าต้องปกป้องภาคการผลิตจากการทุ่มตลาดและการใช้นโยบายการค้าที่ไม่เป็นธรรมด้วย โดยปรับปรุงการตรวจสอบสินค้านำเข้าให้เข้มงวด เพิ่มมาตรฐานผลิตภัณฑ์และบทลงโทษ ปราบปรามการลักลอบนำเข้าการตรวจสอบการทุ่มตลาดและมาตรการทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมสนับสนุนให้มีการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่รับผลกระทบ และสามารถเข้าถึงกระบวนการยื่นคำขอ และได้รับการไต่สวนการใช้มาตรการภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดและการอุดหนุนและมาตรการปกป้องจากการนำเข้านะช่วยเหลือ SME โดยเน้นการสร้างรายได้ยกระดับศักยภาพการผลิตควบคู่กับการสร้างความตระหนักรู้ในมาตรการช่วยเหลือหนี้สินดูแลภาคการเกษตร สร้างความเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวเน้นการสร้างความปลอดภัยโอเคเยอะแยะมากมายคำแนะนำของสภาพัฒน์นะฮะแนะนำให้ภาคธุรกิจและประชาชนต้องมีการปรับตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์มากขึ้นรวมถึงการบริหารค่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะฮะให้อดออมกันนิดหนึ่งโอเคเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรซึ่งอยู่นอกเหนือการคาดการณ์ที่ปรับลด GDP นะฮะเพราะว่ามันมีความชัดเจนอยู่แล้วว่านักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนน้อยลงเสร็จแล้วในขณะเดียวกันการส่งออกก็ได้รับผลกระทบนะจากสภาวะเศรษฐกิจของหลายประเทศที่มีการปรับลดอัตราการเจริญเติบโตของ GDP ไม่ใช่แค่ได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับภาษีของสหรัฐด้วยแต่ว่าได้รับผลกระทบจากการที่หลายประเทศปรับลด GDP ประมาณการของตนเองด้วยประมาณการ GDP ของหลายประเทศปรับลดลงอันนี้ก็มีผลต่อประเทศไทยในส่วนของการส่งออกเราก็ปรับลดการประมาณการ GDP ไปด้วยนะฮะก็ไม่ได้อยู่นอกเหนือการคาดการณ์อะไรนะฮะทั้งหมดนี้อยู่ใน forecast หมดแล้ว คราวนี้ถ้าคุณไปดูตลาดหุ้นที่ยังร่วงเนี่ยทั้งที่มันเหมือนกับว่ามันน่าจะร่วงไปเยอะพอแล้วและน่าจะเริ่มมี rebound ระยะยาวได้แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคุณสามารถได้รับคำอธิบายจากโพสต์ Facebook ของคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลเมื่อวานนี้ที่คุณธีรชัยเขาอธิบายถึงการลดอันดับ credit rating ที่สหรัฐนะฮะที่จะมีผลต่อตลาดพันธบัตรสหรัฐเนื่องจากผู้จัดการกองทุนทั่วโลกเนี่ยมี benchmark ที่จะกระจายสัดส่วนการลงทุนไปในระดับความเสี่ยงต่างๆเช่นการลงทุนในตราสารหนี้ระดับ Triple A เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ในระดับรองลงมา Double A 1 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์และการลดระดับ credit rating เมื่อ 14 ปีก่อนและเมื่อ 2 ปีก่อนยังไม่ได้บีบบังคับให้ผู้จัดการกองทุนทั่วโลกต้องขายพันธบัตรสหรัฐเพราะเดิมยังมี Moody's ที่ให้ยืนระดับเครดิต Triple A อยู่ 1 รายแต่บัดนี้ไม่มีสถาบันจัดอันดับเครดิตใดให้อันดับสูงสุด Triple A แก่สหรัฐอเมริกาอีกต่อไปแล้วผู้จัดการกองทุนทั่วโลกก็เลยต้องขายพันธบัตรของสหรัฐออกจากสัดส่วน benchmark สำหรับการลงทุนในอันดับ Triple A ผลที่จะเกิดขึ้นคือราคาพันธบัตรจะลดลงอัตราดอกเบี้ยระยะยาวจะสูงขึ้นสำหรับสหรัฐนะฮะ คุณธีรชัยภูนันท์วรานุบาลเนี่ยได้โพสต์ใน Facebook ถึงเรื่องนี้เมื่อวานนี้ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยผู้จัดการกองทุนทั่วโลกเนี่ยจะต้องขายพันธบัตรสหรัฐออกจากสัดส่วน benchmark สำหรับการลงทุนในอันดับ Triple A ผลที่จะเกิดขึ้นคือราคาพันธบัตรจะลดลงและอัตราดอกเบี้ยระยะยาวจะสูงขึ้นและทั้งนี้ทั้งนั้นจะกดดันรุนแรงขึ้นมากกว่านี้ในเดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้าแล้วก็เดือนกรกฎาคมด้วยเพราะว่าหนี้รัฐบาลสหรัฐจะครบกำหนดในปีนี้มากถึง 9.2 ล้านล้านดอลลาร์ และประมาณ 6 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยจะครบกำหนดภายในเดือนกรกฎาคม สาเหตุที่มีหนี้ครบกำหนดในปีนี้มากมหาศาลเป็นพิเศษเนื่องจากในปีที่แล้วก่อนการเลือกตั้งสหรัฐรัฐมนตรีคลังคนก่อนต้องการเลี้ยงตลาดหุ้นไม่ให้ทรุดตัวจึงใช้วิธีในการกู้โดยออกตราสารหนี้ระยะสั้นตั๋วเงินคลังที่อายุไม่เกิน 12 เดือนในสัดส่วนที่สูงเกินกว่าปกติเพื่อลดการกู้โดยการออกพันธบัตรระยะยาวเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีผลมาถึงรอบนี้ด้วยมาตรการหล่อเลี้ยงตลาดหุ้นหวังให้ไบเดนชนะการเลือกตั้งกลับมามีผลร้ายในปีนี้เพราะทำให้จำนวนหนี้ที่ครบกำหนดจะต้องมีการกู้ใหม่และมีจำนวนสูงผิดปกติเมื่อหนี้ครบกำหนดและต้องกู้ใหม่ทดแทนมากขึ้นดอกเบี้ยระยะยาวจะยิ่งพุ่งสูงขึ้นและจะยิ่งกดดันตลาดหุ้นสหรัฐในห้วงเวลาดังกล่าวปัญหานี้กำลังประจวบเหมาะกับสถานการณ์ของโลกอัตราดอกเบี้ยระยะยาวในประเทศต่างๆได้มีแนวโน้มมี แรงโน้มน้าวสูงขึ้นมาตลอดโดยเมื่อดอกเบี้ยระยะยาวของพันธบัตรสหรัฐมีแนวโน้มจะสูงขึ้นไปอีกก็จะยิ่งกดดันอัตราดอกเบี้ยระยะยาวทั่วโลกเศรษฐกิจโลกจะยิ่งชะลอตัวและอาจเกิดสภาพคล่องเหือดแห้งฉับพลันในบางประเทศด้วยก็ที่คุณธีรชัยวิเคราะห์และโพสต์ใน Facebook เมื่อวานนี้ค่อนข้างสำคัญก็คือว่าการที่อเมริกาถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถืออันดับเรตติ้งของพันธบัตรของเขาที่ไม่ได้ยืนในระดับที่เป็น Triple A แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นตอง A อีกต่อไปก็คืออันดับความน่าเชื่อถือลดลงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นมุมซึ่งบอกว่าอเมริกามีปัญหาหนี้สินระดับประเทศชาติที่สูงเพราะฉะนั้นมีปัญหาทางเศรษฐกิจแต่ว่ามันมีผลต่อสิ่งที่คุณได้เห็นในการซื้อขายพันธบัตรในตลาดพันธบัตรในสหรัฐและเมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะมีผลต่อยิวมีผล ต่อดอกเบี้ยแม้กระทั่งดอกเบี้ยระยะยาวด้วยและเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยคุณจะเห็นแรงสะเทือนในเชิงสภาพคล่องมาถึงตลาดหุ้นด้วยเสร็จแล้วคุณจะเห็นแรงสะเทือนในแบบที่คุณสามารถตีความไปได้เลยว่าในระยะยาวแรงกดดันต่อแม้กระทั่งดอกเบี้ยระยะยาวของประเทศอื่นก็จะมีเมื่อดอกเบี้ยระยะยาวของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีแนวโน้มจะสูงขึ้นไปอีกก็จะยิ่งกดดันดอกเบี้ยระยะยาวทั่วโลกเศรษฐกิจโลกก็จะยิ่งชะลอตัวลง คือมันเหมือนกับมันมีสองสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันนะฮะ เวลามีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่สภาวะถดถอยเนี่ยดอกเบี้ยระยะยาว ก็จะมีโอกาสสูงขึ้นเสร็จแล้วในขณะเดียวกัน มันเกิดขึ้นในแบบที่ พร้อมกันย้อนแย้งกลับมาก็คือว่าแรงกดดันให้ดอกเบี้ยระยะยาวสูงขึ้นจากพฤติกรรมซึ่งเกิดขึ้นในตลาดพันธบัตรเสร็จแล้วก็มีผลกลับมาที่ สิ่งที่เกิดขึ้นในสภาพคล่องโดยรวมต่อตลาดหลักทรัพย์ของหลายๆเศรษฐกิจทั่วโลกในเวลานี้ อธิบายมายาวๆก็คือว่าทำไมคุณเห็นหุ้นตก เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ปรับลด GDP คือมันมีการปรับลด GDP ของหลายประเทศมาเรื่อยๆละนะฮะของไทยก็รอบนี้ปรับลดเยอะ แต่การปรับลด GDP มันเกิดขึ้นในขณะที่มันมีไอแรงกดดันด้านดอกเบี้ย ด้านพฤติกรรม ซึ่งเปลี่ยนแปลงไป ในประเด็นเกี่ยวกับตลาดพันธบัตรในสหรัฐ มันไม่มี upside สำหรับหุ้นณเวลานี้ มันมี technical upside short term แต่มันไม่มี long term prosperity ซึ่งเราจะได้เห็น ซึ่งทั้งหมดนี้จริงๆ แล้วไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ มีเงินที่ไปลงทุนในตลาดใดตลาดหนึ่งอยู่ อย่างไรก็ดีถ้าทำความเข้าใจกับเรื่องนี้อีกคนหนึ่งซึ่งคุณพิพัฒน์เขาวิเคราะห์เกี่ยวกับที่ Moody's ปรับ rating ของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะฮะคุณพิพัฒน์ก็บอกว่าจริงๆแล้วรอบนี้ Moody's ไม่ได้ปรับลดแค่ outlook แต่ว่าปรับลดอันดับ rating ของบอลเลยนะฮะหนึ่งคืออเมริกาเนี่ยขาดดุลต่อเนื่องสหรัฐอเมริกาขาดดุลงบประมาณเกิน 5%ของ GDP มาเกือบตลอดช่วงหลังโควิด และยังไม่มีแผนลดการขาดดุลในส่วนนี้ที่ชัดเจน เสริมนิดนึง ที่คนเขาเลือก Republican เนี่ยเพื่อให้แก้ปัญหาพวกนี้ แต่กลายเป็นว่า Republican เข้าไปเนี่ยนะฮะคือกลายไปสร้างปัญหาอื่นขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย คือให้ไปลดการขาดดุลงบประมาณดันไปไล่คนออกจนหน่วยงานรัฐหลายหน่วยงานเป็นอัมพาตอะไรเงี้ยมันไปเพิ่มปัญหานะฮะ สองคือหนี้พุ่งเร็วหนี้สาธารณะทะลุ 36 ล้านล้าน US ดอลลาร์ และก็มีแนวโน้มพุ่งสูงเกิน 134%ของ GDP ในปี 2035 สูงกว่าทุกประเทศที่มีเรตติ้งระดับเดียวกัน และนอกเหนือไปจากนั้น คุณมีนโยบายทรัมป์ซึ่งทำให้คนไม่มั่นใจว่าอเมริกาพร้อมเป็น reserve currency อย่างถาวรหรือไม่ คุณมีนโยบายจากประธานาธิบดีที่ไม่ happy กับ financial account surplus คุณไม่ happy กับสิ่งเดียวที่ค้ำจุนให้คุณมีหนี้ระดับนี้ได้ อเมริกามีหนี้สูงระดับนี้ได้ไปเรื่อยๆ ชั่วกัลปาวสานเพราะว่าอเมริกา run financial account surplus ได้ชั่วกัลปาวสานตราบใดที่ทุกคนต้องการที่จะถือดอลลาร์ denominated assets แต่ทรัมป์จู่ๆกลับตาลปัตรต้องการให้ประเทศมี trade surplus แต่วันนี้เขาเรียนรู้ละ วันนี้เขาไม่โง่ละ หวังว่าจู่ๆก็อยากให้ประเทศมี trade surplus แล้วก็มี financial account deficit แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคุณจะ operate อย่างประเทศที่กำลังพัฒนาเหรอคุณจะ operate อย่างไร คือคุณจะเปลี่ยนวิธีการที่พลเมืองทั่วโลกต้องการถือดอลลาร์ denominated assets เนี่ยนะฮะในที่สุดเนี่ยมักจะมีการบ่นกันอย่างผิดๆ โดยนักวิชาการในสหรัฐว่าทั่วโลกถือ treasury สหรัฐ จริง ๆ แล้วที่ทั่วโลกถือ treasury สหรัฐเนี่ยมันดี เพราะว่าเขาต้องการถือไง คุณทำให้เขาไม่อยากถือเพราะจู่ๆมาเขย่าความเชื่อมั่นเนี่ยมันเป็นความผิดวิสัยขั้นรุนแรงนะฮะอีกประเด็นนึงก็คือภาระดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายของดอกเบี้ยของรัฐบาลกำลังแซงหน้าทั้งงบกลาโหมแล้วก็ไม่ได้แคร์คาดว่าอีกไม่กี่ปีอาจจะกลายเป็นรายจ่ายอันดับที่ 1 การเมืองไม่เอื้อต่อการปฏิรูปสภาแบ่งขั้วฝ่ายบริหารผลักดันนโยบายการคลังไม่ได้ทำให้มีความเสี่ยงทางนโยบาย แต่ว่าอย่างไรก็ดีมันก็ยังเป็นพรรค Republican ครองหมดนะโอเค Moody's ปรับ Outlook เป็น stable อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าปรับ rating ลงมาจาก Triple A เนี่ยลดอันดับแต่มองว่าสหรัฐอเมริกายังคงมีเศรษฐกิจและตลาดการเงินที่แข็งแกร่งก็มันยังโอเคอยู่นะนี่คือประเด็น แต่ว่ามันแค่ไม่ดีเท่าเดิม สรุปนิดนึงว่าสิ่งที่เป็นอยู่ณเวลานี้ที่คุณเห็นเนี่ยมันมีคำอธิบายในหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงระยะที่ผ่านมาทั้งนั้น ถ้าจะบอกว่าจุดเริ่มต้นคือภาษี tariffs ที่ทรัมป์ประกาศกับทั่วโลกก็ใช่ในรอบนี้แต่ว่าโดยพื้นฐานเศรษฐกิจของไทยที่ตัวเลข GDP มันโตได้แค่นี้มันก็มีหลายปัจจัยซึ่งมีมาตั้งนานแล้ว แล้วผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครเป็นรัฐบาลด้วยซ้ำไป แล้วไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็คงจะพยายามเยียวยา เพราะว่ามันมีแรงผลักดันทางการเมืองให้ต้องพยายามเยียวยา แต่ผมไม่แน่ใจว่าไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลตัวเลขเศรษฐกิจมันจะโตได้มากกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นการพิชประเด็นนี้ให้เป็นประเด็นทางการเมืองอาจจะเปล่าประโยชน์ คือหมายความว่าสื่อมักจะมีความเชื่อที่จะสร้าง causation ในเรื่องซึ่งมันมีเพียงแค่ correlation คือ correlation is not necessarily causation แปลความว่าเวลารัฐบาลหนึ่งอยู่ในตำแหน่ง GDP โตกี่เปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วรัฐบาลหนึ่งอยู่ในตำแหน่งอีก GDP โตได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลนั้นๆ เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วมันก็จะมีวาทกรรมประเภทที่ว่าโอ้เพื่อไทยทำเศรษฐกิจโตได้แค่นี้แจกเงินก็กระตุ้นได้แค่นี้คราวนี้ถ้าเป็นรัฐบาลอื่นทำได้ดีกว่านี้ไหมผมก็ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลอื่นทำได้ดีกว่านี้ แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ารัฐบาลไหนเก่งไม่เก่ง ประเด็นก็คือว่ามันมีกรอบของความเป็นไปได้ในการที่ภาครัฐเนี่ยจะเข้ามาเยียวยาในหลายเรื่อง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่มาจากทั้ง productivity แล้วก็ technological innovation ของภาคเอกชนเอง เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ต้องการที่จะมานั่งเชื่อมว่าการเมืองเป็นเช่นนี้ GDP โตได้แค่นี้ รัฐบาลต้องทำอย่างไร ไม่งั้นมันก็จะวนอยู่ในลูปเดิมๆนะฮะแบบที่ถ้าคุณติดตามสื่อกระแสหลักส่วนใหญ่ก็จะวนอยู่ในลูปนั้น